สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Durian Channel สวนป้าสานะฮะวันนี้ก็ได้ทองลาบูมาจากใต้นะครับสวนพี่สุวรรณนะครับ เป็นพันธุ์ใหม่ของโลกนะครับคนละสปีชีส์ของทุเรียนไทยนะฮะพันธุ์นี้เด็ดนะครับ ได้รับจากคุณคิมนะครับ สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ให้ลองมาชิมกันแล้วก็แรนดอม ได้เป็นผู้โชคดีได้ชิมพันธุ์นี้พอดีนะครับ พันธุ์นี้จากคนที่ข้างวอร์ดทุเรียนทั่วประเทศนะครับสวนคุณลุงประหลัดแก้วจันทวิสูตรก็ได้ชิมแล้วก็ถือว่าสอบผ่านครับ เนื้อข้างในขนาดแก่จัดก็ยังแห้งนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคิมจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ฟรีนะครับ อันนี้ก็ส่งมาให้ทานได้ชิมลองดูกันนะครับผม ก็ถ้ายังไงแล้วผมก็จะทดสอบรสชาติดูแล้วก็ดูเนื้อในกันเลยนะครับ ว่าลักษณะเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูเลยนะครับ ว่าลักษณะลูกเป็นไงบ้างนะครับ ลูกของเขาจะเป็นลูกกลมๆนะฮะอันนี้ระยะพีชีพเลยนะฮะระยะที่สุกจัดเลยนะฮะทีนี้ ถึงกับเอา <laughs> คุณคิมเอาหนังยางรัดเลยนะฮะแต่ว่าพันธุ์นี้สุดยอดมากครับ ถึงแม้ว่าจะแก่จัดแต่ว่าก็คงรูปคงเนื้อได้ดี แล้วก็ คุณย่าท่านก็ชอบกินด้วยนะฮะทุเรียน เดี๋ยวจะให้ลองพันธุ์ใหม่ ๆ ดูนะฮะพันธุ์ใหม่ ๆ ของเราของประเทศไทยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมไปขั้นตอนการฉีกเลยแล้วกันนะครับ อาจจะได้ลดระยะในการทำหน่อยนะครับผมจะได้สะดวกเพราะว่าผมถือมือเดียวอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวพักกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยครับทองลาบูโอสวยมากเลยฮะสีเหลืองอลามเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะฮะทีนี้สุดยอดมากนะครับ โอ้ พระเจ้า ดีเยี่ยมเลยฮะ คงรูปได้เนื้อคงรูปได้ดีมากครับ แล้วก็สีก็เหลือง สีเหลืองมากครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บไว้ลงสตอรี่ผมด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ พันทองลาบูก็ ขนาดแก่จัดก็ยังแห้งเลยนะฮะนี่ ถือว่าเป็นอะไรที่คงรูปได้ดี การจัดส่งนี่ถือว่า สอบผ่านเลยนะฮะสอบการจัดส่ง เดี๋ยวผมแยกเอาไว้จานสักหน่อยนะครับแห้งมากครับ โอ้เนื้อร่อนเลยนะฮะ เนื้อร่อนมากเลยครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมชิมให้ดูเลยนะฮะว่าเป็นไงบ้างนะครับเหนียวมาก ดุดันมากครับ นี่ฮะ เดี๋ยวชิมให้ดูสักพูหนึ่งนะฮะว่า จะเป็นไงบ้างนะครับจากใต้พันธุ์ใหม่ของโลกนะฮะ โอ้ เนื้อมันไม่เหมือนกับ ทุเรียนพันธุ์อื่นเลยนะฮะ แปลก มันหอม อาจจะแก่จัดด้วยนะครับระยะพีชีพเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องเอาเม็ดไปเพาะไปฝากแม่ สุดยอด แน่นอนแน่นอน โอ้ มันเหมือนกับเป็น คาราเมลไลท์อะไรครับเหมือนกับเป็นคาราเมล ไม่ไหม้ แต่ว่าไม่ใช่ไหม้แบบขมอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันเป็นแบบคาราเมล ขนาดแก่จัดยังคงรูปได้ดีนะครับผม ถือว่าสุดยอด สอบผ่านครับ เดี๋ยวไปขยายสวนที่สุรินทร์แน่นอนฮะ เอาไว้ทาน ประจำ อาจจะ หวานไม่จัดนะฮะอาจจะเกี่ยวกับ เรื่องของดินฟ้าอากาศที่ใต้ ฝนอาจจะตกชุกนะครับ อาจจะมีตัวนี้ส่วน มาเกี่ยวข้อง หวานไม่จัดแต่ว่าเราสามารถเติมแต่งได้สุรินทร์ฝนไม่ค่อยตกอยู่แล้วเราได้เปรียบเรื่องนี้นะฮะสามารถ แต่งเติมรสชาติได้ สุรินทร์เป็นจังหวัดที่แห้ง ปลูกอะไรนี่รสชาติเข้มข้นแน่นอนเพราะว่า อะไรที่แห้งนี่มันทำให้รสชาติมันจะ เข้มข้นขึ้น นะฮะ ทุเรียนนี่จะดีเลยฮะเนื้อจะแห้ง อยู่สุรินทร์นี่เนื้อจะแห้งเลยฮะสุดยอด นัวนัวนัว ใช้ได้ครับ เยี่ยมมาก เดี๋ยวผมจะเพาะเม็ดไว้นะฮะ ไปฝากคุณแม่ เรียกว่าผ่านเลยฮะผ่านนี้ รสชาติเด็ดขาด ดุดันครับ หวานหอมอร่อย เดี๋ยวไปฝากย่าหลังบ้านฮะ กินทุกอนูเลยฮะไม่เหลือเลย ไม่เหลือซากเลยครับทำความสะอาดเม็ดดีๆแล้วก็ แช่ด่างทับทิมสักหน่อยหรือว่าตัว ที่ป้องกันเชื้อรา นะฮะ เพาะต่อไปแน่นอน อันนี้ผมก็ได้ชิมพูหนึ่งแล้วก็ รู้สึกสดชื่นมากครับ ชอบมากเลยฮะ รสชาติไม่หวานจัดแต่ว่า ให้ความรู้สึกที่ กินได้เรื่อยๆกินได้เยอะหมดทั้งลูกคนเดียวก็หมดได้นะครับทีนี้ ผ่านครับผ่าน ลูกนี้ผ่านเลยครับ ขอขอบคุณคุณคิมสวน ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อส่งพันทองลาบูมาให้ครับสภาพคงเนื้อได้ดี การจัดส่งได้ดีเยี่ยมครับ แต่ถึงว่าตัวนี้มันอาจจะ สุกจัดนะครับ จัดของจัดเลยฮะปลายเนี่ยฮะปลายมันอาจจะช้ำหน่อย นะฮะแต่ว่าก็ยังคงรูปได้ก็กินได้อยู่ครับผมแต่ว่าอาจจะเน้นสักหน่อยนะครับ ผ่านครับพันนี้เดี๋ยวจะเก็บเม็ดไว้นะฮะ เพาะต่อไปก็ขอขอบคุณสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้มากๆเลยครับที่ให้ พันทองลาบูมาให้ทาง ช่องผม Durian Channel สวนป้าสา ได้ชิมนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ข้างล่างนี้ได้นะครับก็ ผมจะทำคลิปดีๆเกี่ยวกับทุเรียนต่อไป อีกสักหน่อยก็คงจะมีชุดแรกนะครับผมที่สวนสุรินทร์ต้นใหญ่ น่าจะออกน่าจะปลายปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้าครับต้นกำลังใหญ่โทรไปถามแม่แล้วครับใบกำลังสด ใบกำลังใหญ่นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับที่ติดตามช่องนะครับขอบคุณครับ